สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของวัดแห่งหนึ่งในเชียงใหม่กันนะคะ วัดปันเสาเป็นวัดเก่าแก่ที่เออหลายคนอาจจะแค่ผ่านไปผ่านมาไม่ค่อยรู้ประวัติเท่าไหร่ วัดนี้อยู่ใกล้คูเมืองเลยค่ะ ฝั่งตะวันตก ซ่อนตัวอยู่เงียบๆ เรามีคลิปวิดีโอที่เป็นแหล่งข้อมูลพาชมวัดนี้ แล้วมันก็ทำให้เรา เอ๊ะ สงสัยขึ้นมาว่า วัดที่อยู่ใจกลางเมืองแบบนี้เนี่ย มันมีอะไรซ่อนอยู่บ้างนะ
ครับ จริง ๆ เชียงใหม่เนี่ยเต็มไปด้วยวัดวาอาราม ซึ่งแต่ละที่ก็เหมือนเป็นหน้าต่างสู่ประวัติศาสตร์วัฒนธรรมล้านนาเลยนะครับ และการได้มาสำรวจเรื่องราวเบื้องหลังวัดเหล่านี้เอ่อแม้จะอยู่ในที่ที่เราอาจจะคุ้นเคยเนี่ย ก็มักจะเจอเรื่องที่แบบ อืม น่าทึ่งเสมอเลยครับ อย่างวัดปันเสาที่ว่านี่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีเลยครับ ของการค้นพบเรื่องราวที่มันซ้อนๆกันอยู่
งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยนะคะ เรื่องชื่อวัดนี่ก็น่าสนใจแล้วค่ะ จากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ย ชื่อวัดปันเสา จริงๆ แล้วเหมือนเพี้ยนมาจากคำล้านนาเดิม คือ วัดปั้นเซนคำว่าเซนนี่หมายถึงเตาหลอมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เตาหลอมโลหะ ส่วนปันในภาษาล้านนาก็คือ หนึ่งพัน
หนึ่งพัน
ครับผม ชื่อเนี้ยมันก็เลยบอกใบแบบชัดเจนเลยว่าเอ่ออดีตของวัดนี้ต้องเกี่ยวกับการหล่อโลหะแน่ๆ อาจจะเป็นแหล่งชุมชนช่างหล่อหรือว่ามีเตาหลอมจำนวนมากในบริเวณนั้นสมัยก่อนนะครับ
โห น่าสนใจค่ะ
ถูกต้องครับ เป็นชื่อที่สะท้อนประวัติศาสตร์เลยทีเดียว ซึ่งถ้าเราย้อนไปดูเนี่ยเอ่อประวัติวัดนี้อาจจะไปได้ไกลถึงยุคราชวงศ์มังลายเลยนะครับ ประมาณช่วงพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด มีการพูดถึงขุนนางคนสำคัญท่านหนึ่งในสมัยพระเจ้าติโลกราชมหาราช ชื่อว่าหมื่นดังนคร
หมื่นดังนคร
ครับ หรือที่ชาวบ้านอาจจะเรียกติดปากว่าปู่ดัง ท่านเป็นผู้อุปถัมภ์วัดนี้ล่ะครับ และที่น่าสนใจมากๆ คือ มีข้อมูลว่าท่านเป็นคนเดียวกับผู้สร้างพระเจ้าเก้าตื้อด้วย
พระเจ้าเก้าตื้อที่ตอนนี้อยู่วัดสวนดอกนั่นเหรอคะ
องค์นั้นเลยครับ แสดงว่าวัดเล็ก ๆ อย่างวัดปันเสาเนี่ย เคยเชื่อมโยงกับบุคคลสำคัญ แล้วก็เหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์ล้านนาเลยทีเดียว
แต่ก็น่าแปลกใจนะคะที่วัดซึ่งมีประวัติยาวนานขนาดนี้เอ่อกลับมีช่วงที่ถูกทิ้งร้างไปนานมาก จนพื้นที่กลายเป็นส่วนหนึ่งของศูนย์มาลาเรียเขตสองที่อยู่ติดกันไปเลย
ใช่ครับ ร้างไปนานมากจริง
จนกระทั่งปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบใช่ไหมคะที่ทางศูนย์คืนพื้นที่ส่วนนี้ให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแล้วทางคณะสงฆ์เชียงใหม่โดยพระเทพวรสิทธาจารย์อดีตเจ้าวาดวัดพระธาตุดอยสุเทพท่านก็เลยเข้ามาบูรณะครั้งใหญ่
ๆ ครับ จุดประสงค์ของการฟื้นฟูครั้งนี้นี่น่าสนใจมากนะครับ คือไม่ใช่แค่การบูรณะวัดเก่าให้กลับมามีสภาพดีเฉยๆ แต่มันเหมือนการมอบชีวิตใหม่ให้สถานที่นี้เลย เป้าหมายหลักๆ ก็คือให้เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมสำหรับประชาชนทั่วไป และที่สำคัญมากๆอีกอย่างคือ เป็นที่พักพิงชั่วคราวให้กับพระสงฆ์จากต่างจังหวัด
อ๋อ พระที่ท่านเดินทางมารักษาตัวที่โรงพยาบาล
ใช่ครับ ที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ หรือรพสวนดอกที่เราเรียกกัน ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากวัดเลย อันนี้เป็นการปรับบทบาทของวัดให้เข้ากับความต้องการของสังคมปัจจุบันได้ดีมากครับ และก็ยังเป็นการสร้างถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ด้วย
พอพูดถึงการฟื้นฟูตรงนี้ก็น่าสนใจมากค่ะ มีการสร้างพระวิหารจันทรสถิตมหาทานบารมีชัยมงคลขึ้นมาใหม่ ข้างในก็ประดิษฐานพระประธานคือพระเจ้าแสงคำเมือง หรืออีกชื่อคือพระพุทธนพบุรีศรีล้านนาถประชานาถ
ครับผม
ที่ทราบมาคือพระองค์นี้สร้างขึ้นด้วยเจตนาถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า โดยเฉพาะเลย ขอให้พระองค์ทรงหายจากพระอาการประชวรในตอนนั้น ก็เลยเกิดเป็นความเชื่อต่อๆกันมาว่าถ้าใครมาสักการะพระองค์นี้จะช่วยเรื่องสุขภาพปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บได้
ครับ ก็เป็นความเชื่อที่สืบเนื่องมาจากเจตนาในการสร้างเริ่มแรกนะครับ แต่นอกจากวิหารที่สร้างขึ้นใหม่แล้วเนี่ย ของเก่าแก่ดั้งเดิมที่โดดเด่นที่สุดในวัดก็ยังคงอยู่ครับ
เจดีย์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เจดีย์โบราณที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางวัดเลย คาดว่าอายุไม่น่าต่ำกว่า หกร้อย ปี น่าจะสร้างในสมัยราชวงศ์มังราย ลักษณะโดยรวมเป็นเจดีย์ทรงกรงหรือทรงระฆังคว่ำแบบล้านนาที่เราคุ้นเคยกัน แต่ถ้าสังเกตดีๆนะครับ จะเห็นอิทธิพลศิลปะสุโขทัยผสมอยู่ด้วย โดยเฉพาะตรงส่วนฐานกับส่วนยอดเจดีย์
อ๋อ มีผสมผสานกันด้วย
ครับ อาจจะเหมือนการสนทนากันระหว่างสองอาณาจักรในยุคนั้น ที่บันทึกไว้ในงานสถาปัตยกรรมเลยก็ว่าได้ ถือเป็นโบราณวัตถุชิ้นสำคัญกลางเมืองที่เอ่อน่าทึ่งมากครับ
จริงค่ะ แล้วบรรยากาศข้างในวัดนี่ดีมากเลยนะคะ คือพอเราเดินพ้นประตูวัดเข้าไปเนี่ย แม้จะอยู่ติดถนนเลียบคลองชลประทานเลยนะคะ ด้านนอกคูเมืองฝั่งตะวันตก แต่ข้างในกลับเงียบสงบ แล้วก็ร่มรื่นมากๆ
ใช่ครับ แปลกดีเหมือนกันนะ
ตัววิหารใหม่ที่สร้างก็ดูสวยงามกลมกลืน ไม่ได้รู้สึกว่ามันเอ่อแปลกแยกจากเจดีย์เก่าเลย ยังให้ความรู้สึกแบบล้านนาอยู่ แล้วก็มีอีกอย่างที่เออแปลกตาดี คือลานทรายกว้างๆหน้าวิหาร
อ๋อ ใช่ใช่
ซึ่งไม่ค่อยเห็นในวัดเขตเมืองชั้นในเท่าไหร่แล้วมั้งคะ มันให้ความรู้สึกสงบไปอีกแบบ
ครับ เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของวัดนี้เลย
สรุปแล้วเรื่องราวทั้งหมดของวัดปันเสาเนี่ย ก็เหมือนภาพย่อส่วนของการเดินทางผ่านกาลเวลานะคะ จากวัดที่เคยมีความสำคัญในอดีต อาจจะเกี่ยวกับเรื่องการหล่อโลหะ เป็นศูนย์กลางชุมชน แล้วก็กลายเป็นศาสนสถานสำคัญ จนมาถึงช่วงที่ถูกลืม ถูกทิ้งร้างไป แล้วก็กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งในบทบาทใหม่ที่ตอบโจทย์คนยุคปัจจุบัน ทั้งเป็นศูนย์รวมจิตใจที่ปฏิบัติธรรม แล้วก็เป็นที่พึ่งพิงให้กับพระสงฆ์อาพาธด้วย
ครับ เป็นการผสมผสานระหว่างประวัติศาสตร์ ความเชื่อ และก็การปรับตัวเข้ากับยุคสมัยได้อย่างน่าสนใจจริง ๆ ทีนี้สิ่งที่ผมคิดว่าน่าคิดต่อจากเรื่องนี้ก็คือว่า ในสถานที่ที่เราอาจจะเดินผ่านทุกวัน หรือคิดว่าเรารู้จักดีแล้วเนี่ย จริง ๆ แล้วมันอาจจะมีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ซ้อนทับกันอยู่อีกกี่ชั้นกันนะ ที่เราอาจจะมองข้ามไป
นั่นสิคะ
และการฟื้นฟูสถานที่เก่าแก่แบบวัดปันเสาเนี่ย นอกจากจะช่วยรักษาสิ่งปลูกสร้างโบราณสถานแล้ว มันยังเหมือนช่วยปัดฝุ่นเรื่องราวเหล่านั้น ให้กลับมามีความหมายอีกครั้ง แล้วมันจะช่วยเชื่อมโยงอดีต เข้ากับชีวิตของผู้คนในปัจจุบันได้ยังไงบ้าง อันนี้น่าจะเป็นคำถามที่น่าสนใจให้เราได้ขบคิดกันต่อนะครับ